OAS มีศัก
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ครับกับรายการ OAS Live ครับเรามีนัดกันทุกวันพฤหัสบดีครับเวลา 10 นาฬิกาผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ครับกับผมเดียพฤมลเฉลิมเจริญและท่านผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศครับผมครับ
ครับ
นะครับในช่วงแรกเราก็คุยไปแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องสถานที่คลายร้อนในมหาลัย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
น่าจะคลายร้อนเนอะไม่ใช่ประเภทเพิ่มความร้อนเนอะ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับมหาลัยนี่ก็นอกจากป่าแล้วเราก็มีนานาสัตว์นานาพันธุ์เยอะแยะมากมาย
ครับครับ
โดยเฉพาะเห็นว่าอาจารย์เลี้ยงกระรอกไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ
คือที่บ้านพักอ่ะแถวมอดินแดงเหนือนะฮะ
ครับ
พอดีอาจารย์มีสวนกล้วยที่บ้านสวน
ครับ
เราก็ถ้ามีกล้วย มันจะสุกหรือว่าก็กล้วยดิบเนี่ยฮะบางทีเราเอามาวางไว้ก็
ครับ
กระรอกก็จะระดมทีมงานเขา
อืม
มากิน
ครับ
นะครับก็ทุกวันนี้ก็ทุกเช้า นะถ้าเป็นเปลือกผลไม้
อืม
หรือถ้าเป็นผลไม้ที่มัน ที่สวนถ้ามันแบบ มันจะเน่าหรือว่ามันเรากินแล้วเหลือเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นชมพู่อะไรต่างๆเราก็จะเอามาฝากมัน
ครับ อืม
มาวางกองไว้มันก็ จะลงมากินเนาะนะครับ
อ๋อ ครับเพราะว่าอย่างว่าครับก็
เลี้ยงแบบไม่ผูกพันนะฮะ
ไม่ผูกพันแต่มันผูกพันกับเรานะครับเพราะว่า
ครับ มันก็จะมาทุกวันนะฮะ
ใช่มันจะรู้แล้วมันไม่มาแค่ตัวมันเรียกเพื่อนมาด้วย
ครับ ครับครับ
มันมีภาษาสื่อสารของมันต่างหากด้วย
เออ ครับผม
นะครับเอาคราวนี้เราจะมาเข้าประเด็นหลักเกี่ยวกับสังคมผู้สูงวัยเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ยุคผู้สูงวัยแบบเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม super aging society
ใช่ครับเพราะว่า คือ สัดส่วนของคนที่มีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับถ้าโดยปกติเขาก็บอกว่าถ้าเกินตั้งแต่20%นี่
ครับ
ก็เป็นเรียกว่าสังคมสูงวัยแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ ผ่านคือตอนนั้นมันตั้งแต่ปี64อาจารย์เดียฮะแต่ตอนนี้มันปี69ผ่านมาจะ 5ปีแล้วใช่ฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นตอนนี้เป็น
อืม 69 5 ปีครับครับ
super age แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เป็น super age ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสาธารณสุข
ครับ อืมครับ
นะครับ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาคือหลักๆเรื่องปากท้องซะส่วนใหญ่
โอเคที่จริงอาจารย์เดียเราอาจจะไม่บอกว่าเป็นปัญหาก็ได้นะ
นะฮะ ครับ
คือพอเรารู้สึกว่าเป็นปัญหานี่ มันทำให้เกิดอะไรดูมันมีความเครียดมีอะไรที่จะต้องเร่งในการ แก้หรืออะไรต่างๆถ้าเรามองว่า มันเป็นสถานการณ์ ที่ ที่มีแนวโน้ม
ครับ
ใช่ไหมมีแนวโน้มที่จะทำให้เรา นะ เผชิญกับ คือเราจะพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าปัญหาเราจะใช้คำว่าไงดีหมายถึงว่าคือมันเป็นโจทย์แหละ
เป็นโจทย์ให้เราต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับเตรียมตัว
ใช่ครับเตรียมตัวเตรียมพร้อมรองรับ
เป็นช่องทางในการที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ต้องวางแผน
เออ ใช่ ใช่ใช่วางแผนเตรียมการอะไรต่างๆซึ่งถ้าอย่างที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ในช่วงการรณรงค์หาเสียงของทุกพรรคการเมืองใช่ไหมครับเขาก็มีการพูดถึงสังคมสูงวัย
ครับ อืม
พูดถึงว่าสิ่งที่เขาจะ ให้เนาะ
ครับ
มีการนำมาเป็นนโยบายในการที่จะดำเนินการเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิต ของ คนสูงวัยเนี่ย
ครับ
นะฮะ เรียกว่าอยู่ได้ด้วยความสุข มีชีวิตที่มีคุณภาพเนี่ยก็มีการเสนอกัน
ใช่
หลากหลายรูปแบบหลากหลายไอเดียเนาะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรารอก่อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เรารอว่า ใคร ใครจะเป็นรัฐบาลใช่ไหมใครจะรับผิดชอบกระทรวงอะไรยังไงบ้างนะเพราะฉะนั้นนี่
ใช่ครับ
ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนสูงวัยนี่เดี๋ยวเรารอ ถ้าเป็นนโยบายนะถ้าเป็นนโยบายของพรรคการเมืองเรารอก่อนว่าใคร
ครับ
มาเป็นรัฐบาล
ใช่ใครที่จะได้ดูแลตรงนี้ใครจะเป็นแม่งานตรงนี้
นะ ใช่ใช่
นะครับ
ครับแต่ว่าในส่วนของเราเนาะสิ่งที่เรา ได้เตรียมมาพูดคุยกันเนี่ยเราก็จะพยายามเน้น ในเรื่องของ ภาพทั่วไป หรืออาจจะเป็นกิจกรรมเนาะอาจจะเป็นโครงการนะที่เราทำไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
หรือควรจะมีใช่ไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่ต่างประเทศเขาทำให้เราเห็นทำให้เรารู้นะว่าในส่วนของสังคมสูงวัยนี่
ครับ ครับ
นะครับ จะต้องมีการดำเนินการอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้คนสูงวัย
ครับ
อยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ
นะครับเพราะก็จะเห็นได้ว่าสังคมผู้สูงวัยเนี่ยนะครับของไทยเราก็เผชิญมาอย่างว่าตั้งแต่ปี64จำนวนคนเกิดมันก็ลดลง
ครับ โอจานเดียครับ
ต่ำกว่า500,000ทุกปี
คื อ ผมก็เพิ่งไป ได้ความรู้มาเนาะ
ครับ
พอดีผมไปดูข้อมูลของ สำนักงานสถิติแห่งชาติ
ครับ
นะครับ ปรากฏว่า ปี 2568 ที่ผ่านมา
ครับ
นะฮะคนไทยเกิดลงน้อยมากอาจารย์เดียฮะ
ใช่ครับ
เกิดแค่ 416,000 กว่าคน
โห
นะฮะแต่คนที่เสียชีวิตเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 556,000 กว่าคนซึ่งเขาบอกว่า
อืม
ในส่วนของ น่าจะหลายปีแล้ว ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา ที่อัตราการตาย สูงกว่า อัตราการเกิด
อืม
คืออาจารย์ก็เลย บวกลบดู อัตราการตายสูงกว่าอัตราการเกิดอยู่ประมาณ 140,000 กว่าคน
อืม ครับ
นะฮะ ก็เป็นเรียกว่า เป็นแนวโน้มที่เราก็เห็นแล้วก็ ไม่น่าล่ะในส่วนของ นักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองเขาพยายามที่จะเรียกว่า ดำเนินกิจกรรมหรือว่าให้นโยบายหรือว่านำนโยบายในเรื่องของการที่จะส่งเสริมเรื่องของการมีบุตร
มีบุตร
นะฮะลดภาระของพ่อแม่ ถ้าหากว่ามีการตั้งครรภ์จะมี
ครับ
การสนับสนุนงบประมาณอะไรอย่างอันนั้นเป็นรายละเอียดเนาะเพียงแต่ว่า
ครับ
ผมคิดว่าทุกคน นะหรือว่าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่จะนำประเทศนะฮะนำพาประเทศเขาก็มองเห็นปัญหาตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลข ที่มันสอดคล้องกับการคาดการณ์ว่า ในอีกประมาณสัก50ปีข้างหน้านะอาจารย์ดีฮะ
อืมใช่ครับ
ก็คือประมาณตอนนี้มันเอาตัวเลขกลมๆเนาะ2,000 สมมติว่า2570 บวกไปอีก50ปี
ครับ ครับ
ก็คือ 2,620 นะประมาณ
1,600ครับใช่ครับ
2,620 ประเทศไทยเราเนี่ยจะมีประชากรลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่ปัจจุบัน70
จะ
ล้านใช่ไหมครับ
ไม่ฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ65-66 ล้าน
65 ล้านก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็จะประมาณ30 32 33 ล้าน
ใช่ นะคิดดูอาจารย์ดีว่าตอนนี้
อืม
คนอีสานเราเนี่ยเขาบอกว่ามีประชากร1 ใน 3ของประเทศ
ครับ
ก็คือถ้า1 ใน 3ก็คือประมาณ22ล้านใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นในอีก50ปีข้างหน้านี่ถ้าบอกว่าประเทศไทยเรามีคน33ล้าน
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็จะต่างจากคนอีสานในทุกวันนี้ไม่เยอะนะ
ครับ
ว่าตอนนี้เรามีประมาณบอกว่าถ้าเรามี
22
22 23ล้านใช่ไหม
ครับ
มันก็ถ้าบอกว่าใน60 50ปีข้างหน้า นะฮะมี33ล้านนี่ นะฮะ น่าตกใจอยู่นะฮะ
โอ้
นะครับ
ก็ ทุกพื้นที่ก็จะว่างว่างไปหมดเลยแล้วก็
ก็คงลด1 ใน 3เหมือนกันหมดนะครับคนอีสานตอนนั้นก็อาจจะเหลือเท่าไหร่ฮะถ้าตอนนั้น
ใช่ใช่ 10 ล้านไหมครับ
11 ล้าน10 ล้าน 11ล้านเนาะ
ใช่ครับ 10 ล้าน11 ล้าน
อ๋อครับครับ
นะครับมันก็จะกระทบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาคแรงงานก็ต้องลดลง
โอ้แน่นอนครับคือแม้แต่ปัจจุบันนี่
นะครับ
อย่างที่เราเห็นใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
งานหลายอย่างคนไทยเราไม่ทำเนาะ
ใช่ครับ
คือที่จริงอะตรงนี้ ผมนี่เห็นมานานแล้วนะ
ครับ
คือเมื่อประมาณสัก ปี 2550 คือเมื่อประมาณ
ครับ
20 ปีที่แล้วเนาะอาจารย์เรียน
ครับอาจารย์
คือตอนนั้นเนี่ยผมได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสังคม และชุมชนสัมพันธ์เนาะตอนนั้นมีท่านรองอธิการก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรวินัยใจขาน
และชุมชนสัมพันธ์ ครับ ครับ
นะฮะท่านอดีตรองอธิการบดีฝ่ายนี้
ครับ
มีการประชุมร่วมกับจังหวัดครั้งหนึ่ง ตอนนั้นจะเป็น น่าจะเป็นในส่วนของสภาอุตสาหกรรมนี่แหละ
ครับ
นะท่านก็ กรุณานะให้ผมเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ไปร่วมประชุมแทน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเมื่อปี 2550 นะฮะทางผู้ประกอบการในจังหวัดขอนแก่นเขา ก็สะท้อนมาแล้วว่าตอนนั้นคือ
ครับ
แรงงานคนที่มาทำแรงงานในภาคโรงงานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นคนไทยก็ ไม่ทำแล้ว
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จำเป็นต้องจ้างในส่วนของ แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพม่าหรือว่าในส่วนของทางกัมพูชาหรือว่า
พม่า ครับ
ทางจากประเทศลาวใช่ไหมฮะ
ลาว ครับ
อันนั้นคือเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาถึงปัจจุบันยิ่งเราอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับ
เนาะอย่างที่ว่าบางพื้นที่บางอำเภอบางนะก็จะเป็นพื้นที่ของพี่น้องจาก ประเทศเพื่อนบ้านเรา
เนี่ยใกล้ๆใกล้ๆเราเนี่ยครับไอ้แยกเจริญศรีเลี้ยวขวาไปเนี่ยครับ
นะ ครับ
ตลาดตรงนั้นเนี่ย
อืม
ก็เปลี่ยนก็ชื่อทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าตรงนั้นคือตลาดพม่า
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตรงข้ามกับโรงขอนแก่นแหอวน
ครับ อื
แล้วขอนแก่นแหอวนก็จะมีพี่น้อง
มครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
พม่าซะส่วนใหญ่เลยครับ ใช่ไหมฮะ
ครับเหตุผลก็คือคนไทยเรา คืออัตราการเกิดก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่
ครับ
แรงงานที่จะเข้าไปเติมนี่มัน
ก็แทบจะไม่มี
ก็ต้องยอมรับแทบจะไม่มีนะฮะ
แทบจะไม่มีเลย
นะครับเพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือ ถ้าเราใช้ ค่านิยม SMART เข้ามาจับใช่ไหม
ครับ
ตัว M ใช่ไหม
ครับ
Management by Fact ใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นความเป็นจริงว่า
อ่าโอเคครับ
สถานการณ์ตอนนี้จริงๆเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
นะครับในส่วนของภาคแรงงานเรานี่หายไป
ถูกครับ
นะ จำเป็นต้องพึ่งพาแรงงาน จากต่างประเทศซึ่งก็เป็นโจทย์ ตามมาเนาะหลายเรื่องที่เราจะต้องมีการวางแผนรองรับ
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของอะไรฮะ การศึกษาของ เด็กของ ชาวต่างชาตินะที่เขามาเกิดมาโตในเมืองไทยใช่ไหมสวัสดิการอะไรต่างๆที่เด็ก
ครับ ครับ
อันนี้เรามองในแง่ของ มนุษยธรรมเนาะสิทธิมนุษยชนเนาะว่าเขาก็ต้องได้รับการดูแลที่ดีนะแต่ว่าในส่วนของเราเองในแง่ของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในแง่ของความมั่นคงของรัฐอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่าคือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาก็ดูแลอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็มีหลายอย่างที่มันมีผลกระทบเนาะ
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ว่าถามว่าเราต้อง พึ่งพาเขาไหมมันก็แน่นอนฮะ
มันก็ต้องจำเป็นครับ
จำเป็นฮะครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสังคมผู้สูงวัยเมื่อสูงขึ้นหลายๆคนก็เสนอว่าอะไรนะครับจะขยายอายุเกษียณใช่ไหมครับ
ครับ หลายประเทศทำฮะ
ฮะขยายอายุเกษียณ
ซึ่ งถามว่า จำเป็นไหมผมก็มองว่ามีความจำเป็นฮะเพียงแต่ว่า อาจจะต้องใช้วิธีการประเมินหลายอย่างหน่อยคือใช่ฮะไม่ใช่ดูแค่อายุอย่างเดียว
สมรรถนะ ครับ อายุอย่างเดียวไม่ได้ครับ
อาจจะดูในส่วนของอะไรอะ สุขภาพ
ใช่ครับ
ดูในแง่ของความถนัด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ในแง่ของความถนัดความเชี่ยวชาญนะดูในลักษณะของอาชีพที่จะ ขยายอายุนะอย่างเช่นถ้าเป็น
อ่า
อาชีพที่ขาดแคลนเนาะอย่างเช่นในส่วนของ ศาลอัยการอะไรเขาก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
มากๆอย่างเงี้ยนะฮะหรืออาชีพอย่างอื่นที่ เป็นความต้องการ ของสังคม
ครับ
นะ พยาบาลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะที่นะฮะก็ผมคิดว่าเรื่องของการขยายอายุที่จะเกษียณเป็นเรื่องที่จำเป็นเนาะนะฮะอย่างเช่นขยายจากคือทุกวันนี้ในส่วนของภาคเอกชนเขาอาจจะเกษียณที่ 55 ก็อาจจะขยายไปที่60 หรือ65ก็แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะโดยความสมัครใจหรือโดยประเมินจาก
ใช่ครับ 55ใช่ครับ 60 ครับ
ผลการปฏิบัติงานสุขภาพนะครับ
สุขภาพ สุขภาพเนี่ยสำคัญเลยครับนะครับ
หรือความสมัครใจใช่ไหมฮะนะครับหรือบาง
ครับ
อย่างพวกเราที่เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยหรือเป็นข้าราชการนี่ก็อาจจะจาก60อาจจะเป็น63 65ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็
ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะซึ่งตรงนี้ หลายประเทศก็มีการ ทำกันนะครับแต่ก็คงต้องดูหลายๆ
ครับ
เหตุผลดูหลายๆปัจจัยเข้ามาประกอบกันครับอาจารย์ดีฮะ
ครับผมครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะดูที่ร่างกายสุขภาพร่างกายลองมาตรวจกันดูที่ว่า
ใช่ เออ
ตอนนี้วิดพื้นได้กี่ครั้งแล้วไหม
เอออันนั้นอาจจะหนักอยู่นะฮะ
ใช่ไหมครับ
อาจจะวิ่งได้ครั้งเดียวแล้วลงเลยเนี่ย
เออ <laughs> นะครับแรงดันเลือดความดันเลือดเป็นยังไงความเครียด
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่การความเครียด
สำคัญเลย
management
อ่าใช่
การจัดการความเครียดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ทางเลือกเนาะ
อีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ
อะไรนะครับ
อีกทางเลือกหนึ่งก็คือในเรื่องของการเตรียมทักษะ ให้กับ ว่าที่สวใช่ไหมอาจารย์เดีย
อืมใช่ครับ
ก็คือถ้าอย่างอายุอาจจะเริ่มตั้งแต่อายุ50หรือ55ใช่ไหม
ครับ
นะครับอาจจะต้องมีการ คือคนที่จะเป็นสวเนาะ คือไม่ว่าจะ60หรือ65เนาะคือคำนิยามสวตอนนี้ยัง60อยู่เนาะ
ครับ
นะอันนี้คือสูงวัย
ครับ
นะครับไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะที่พูดถึงสวตรงนี้นะ
ครับ
คืออาจจะต้องมีการ เรียกว่ามองอนาคตข้างหน้าว่า
อืม
ภายหลังการเกษียณอายุการปฏิบัติงานเนี่ยนะ อยากจะทำอาชีพอะไรต่อเพื่อ
อ่า
ยังเป็นกลไกในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่
นะครับ
ครับ
การเตรียมทักษะที่ตัวเอง ถนัด
อืมถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์เดียถนัดอะไรฮะถ้าตอนนี้ถ้าผอ.แอบถามอาจารย์เดียหน่อยว่า อาจารย์เดียถนัดอะไร
ผมเหรอครับ
ใช่ใช่
ข้อที่หนึ่งเหรอครับผมถนัดเรื่องไลฟ์สดพวกเนี้ยครับอาจารย์ครับไลฟ์สดถ่ายคลิปถ่ายภาพ
เออเออ เออ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพนี่
เออเอาเราโฟกัสสักสองอย่างเนาะ
ครับ
นะฮะอย่าแตกปลายมากเดี๋ยว เราโฟกัสก็คืออันแรกคือเรื่องของไลฟ์สด
ใช่ครับน่าใช่ครับ
แน่ใช่ไหม อาจารย์เดียก็ ยิ่งถ้าเรา นะฮะฝึกทักษะ
อืม
หรือ คิดคอนเทนต์คิดอะไรต่างขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็อนาคตอาจารย์เดียก็อาจจะไลฟ์สดตลอดวันตลอดคืนก็ได้นะแล้วก็มีสินค้าเป็นของตัวเองใช่ไหมถ้ามีสินค้าของตัวเองนี่อยากทำสินค้าอะไรฮะ
ถูกครับ ใช่
ที่มองว่าลอง
ถ้า
forecast ไปข้างหน้าสิว่า สินค้าที่อาจจะเชื่อมโยงกับคนสูงวัยก็ได้นะอาจารย์เดีย
เชื่อมโยงผมนี่
เออ
ใจความฝันผมอยากมีแซนด์วิชเป็นของตัวเองครับอาจารย์
เออโอ้ไม่ธรรมดาครับ
ใช่เพราะว่าอย่างทุกท่านครับแซนด์วิชเนี่ยคือเป็นอาหารหลักก็ได้
เออ
เป็นอาหารว่างก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่า อาจารย์เดียจะมองในแง่ แบบสไตล์ฝรั่งนิดนึง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือมองในแง่ของคนในเมืองสมกับเป็นคนในเทศบาลนครขอนแก่นมากเลยฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แซนด์วิชอาจจะมีการ adapt ปกติแซนด์วิชจะมีอะไรบ้างครับในแซนด์วิชก็จะมีแฮมมีอะไรของฝรั่งใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ฮะ
เราอาจจะเป็น ผสมผสานกับ
เออ
ท็อปปิ้งของอีสาน ใช่ไหมครับ
อืมครับข้างในก็จะเป็นอะไรฮะ
ปลาร้าบองนะครับ <laughs> แทนแยมใช่ไหมครับอาจารย์
เออ ก็ไม่แน่นะ
ใช่ไหมครับหมูย่างเราเอาหมูย่างหมูปิ้งเนี่ยมาแทนพวกแฮมพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ครับครับ
น่าจะได้น่าสนใจอยู่นะครับอาจารย์ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเรากลับมานิดนึงก็คืออาจารย์เดียอยากจะมีการ รายการไลฟ์สดของตัวเองใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
มีการขายสินค้าของตัวเอง
ใช่ครับ
ก็คืออย่างเช่นทำแซนด์วิช
อืมใช่ครับ
นะแซนด์วิชอาจารย์เดียเนาะ
ครับ
ก็เป็นไปได้นะอาจารย์เดีย
ใช่ครับ
นี่คือแบบเราลอง ตั้งความฝันลองออกแบบว่า
จินตนาการดูว่าเออ
เออ
ไอเอาดึงศักยภาพดึงความที่เราชื่นชอบ
ใช่
และในความชื่นชอบนั้นเราต้องมีความสามารถในการที่จะทำได้ด้วย
ใช่คืออาจารย์เดียฮะ มีคนแนะนำว่า ถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยหรืออยากลงทุนอะไรเนี่ยอย่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
ตัวเองไม่ชอบใช่ครับถูกต้องครับ
อย่าไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
ใช่ครับ
ถึงจะชอบก็ตามนะอาจารย์เดีย
ครับ
คือบางคนบอกว่า อย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่า โอ้มี passion อยากเป็นนักร้อง
อืม
แต่ว่าเสียงนี่
จะ <laughs> ไม่ไหว
ไปไม่ไหวก็ยังอยากบอกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือแต่ว่า ถนัดวาดรูป
อ่าครับ
ถนัดวาดรูปดิจิตอลอะไรเก่งมาก
ครับครับใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่เขาก็บอกว่าระหว่างสิ่งที่คุณถนัดก็คือการวาดรูปที่ใช้อะไร
ครับ
กับสิ่งที่คุณอยากเป็น
ครับ
คุณอยากเป็นนักร้อง
ครับ
เขาบอกว่าให้เลือกสิ่งที่คุณถนัด
อืม
แล้วโฟกัสกับมัน
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วถ้ามีคนที่เป็นโค้ชหรือคนแนะนำดีๆมาช่วยในเรื่องของการตลาดการเผยแพร่เนี่ย อันนั้นจะจวดกว่าครับอาจารย์เดียฮะ
ถูกครับ
นะฮะมันจะทำให้เรา ประสบผลสำเร็จได้มากกว่าที่อยากจะทำตาม passion ของตัวเอง
ถูกครับใช่ครับ
นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เดียเรามั่นใจว่าพวกเราไลฟ์สดโอเคนะหมายถึงว่าพวกเราสองคนชมกันเอง นะเราไลฟ์สดเราโอเคนะ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะโฟกัสตรงนี้แหละ
ครับ
นะฮะว่า เราอยากจะใช้เป็น ทักษะในการที่จะต่อยอดหลังจากที่เราเกษียณอายุราชการ
ถูกต้องครับ
เกษียณอายุการปฏิบัติงาน
ครับ
นะครับพร้อมกับในเรื่องของการมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับก็ อันนี้ก็เป็นภารกิจที่สำนักบริการวิชาการเราก็ทำอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ฮะ
เราก็มีโครงการบริการวิชาการหลายๆโครงการทุกๆโครงการที่เราลงไป
ครับ
พื้นที่ต่างๆที่อยู่รอบมหาวิทยาลัยหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ดี
เมื่อวาน
นะครับครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ยังไงครับอาจารย์
เมื่อวานนี้ผอ.ได้ลงไปร่วม
ครับ
ในพิธีเปิด
อืม
โครงการแปรรูป ของเหลือจากสินค้าเกษตร
ครับ
เพื่อ ยกระดับ หรือว่า ยก คือเปลี่ยนให้มันเป็นสินค้า ที่พรีเมียมขึ้น
พรีเมียมขึ้น ครับ
ก็คือไปที่องค์การบริเทศบาลตำบลบึงเนียม
อ๋อไปที่บึงเนียมใช่ไหมครับ
อำเภอเมืองขอนแก่น
อ๋อ
จังหวัดขอนแก่น
ทางไปเชียงยืนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานนี้ไปร่วมในพิธีเปิด
ครับ ครับ
นะฮะก็ท่านนายกเทศมนตรี
ครับ
เทศบาลตำบลบึงเนียมเนาะ
ครับ
นะครับท่านนายกนิพนธ์สมพงษ์
อ๋อ
ท่านก็ให้เกียรติมากล่าวต้อนรับผอ.
ครับ
นะครับนี่หน่อยที่เรามีโครงการมีกิจกรรมไป
ครับ
สนับสนุนในส่วนของ ก
ครับ
ลุ่มชาวบ้านซึ่งดูแล้วนี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนสูงวัยนะอาจารย์เดีย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะเป็นคนสูงวัยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเนาะ
อืมครับ
เนื่องจากว่าในส่วนของโครงการที่เราไปทำนะคือเนื่องจากเราไปสำรวจมาแล้ว
ครับ
ว่าใน พื้นที่ของเทศบาลตำบลบึงเนียมนี่
อืม
เขาปลูก ฝรั่ง
สีดา
บักซีดาบ้านเรานี่แหละเนาะ
บักสีดานี่แหละครับ
คือหลังจากการเก็บเกี่ยวนะคือการปลูก ฝรั่งนี่ คือมันก็จะมีลูกที่สวยงาม
ลูกที่เอาไปขายได้
ขึ้นห้างได้เนาะนะครับคือเนื่องจากว่าที่เราฟังวันเมื่อวานนะ
ขึ้นห้างได้ ครับ
คือมันเขาจะพยายามที่จะไม่ใช้สารเคมี
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีลูกที่สวยๆแล้วก็ลูกที่เหมือนกับเพลี้ยมันมา กินมาแบบมาทำให้มันรูปร่างภายนอกไม่สวย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ เราก็เลยหลังจากที่เราไปสำรวจแล้วเราก็รู้ว่าโอเคชาวบ้านมีความต้องการในการที่จะแปรรูป
ครับ
บักฝรั่งบักซีดาเนี่ยนะเพื่อที่จะทำให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้น
ครับ มีคุณค่าเพิ่มขึ้น
นะฮะ เราก็เลยได้ ประสานงานเรียนเชิญนะฮะวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญสองท่าน
ครับ
ก็คือท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์พันธ์ศรัทธาทิพย์
KKBS นะครับ
จาก คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นท่านดร.ธีรวีดิษยชัยพงศ์
ครับ ครับเชฟจากัว
เชฟจากัว เชฟระดับประเทศนะ
ครับ
จากสมาคมสมาพันธ์เชฟแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับมาเป็นวิทยากร
อืมครับ
นะฮะซึ่งก็ ได้เอาฝรั่งที่รูปร่างไม่สวยมีเพลี้ยมีอะไรนะมาปอกเปลือก
ครับ
แล้วก็ แปรรูปเป็นอะไรหลายอย่างเป็นแยม
อืม ครับ
สีดาแยมฝรั่ง
เยี่ยมสีดาเออ
เป็นแยมฝรั่งเป็นน้ำไซรัป
อ๋อ
นะเห็นแล้วพูดแล้วยังน้ำไหลๆฮะ
น้ำ อยากทานผมก็อยากทานเหมือนกัน
นะฮะ ครับคือเห็นบรรยากาศของการอบรมแล้วก็ ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงวัย
ครับ
เนาะแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่
อืม
แล้วก็บอกว่า ในกิจกรรมของมข.เนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นวันที่เดือนมีนาคม
ครับ
นะฮะ Societal Contribution หรือการบริการวิชาการเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคม
ครับ ครับ
นะครับอาจจะมีมาร่วมกับทางสำนักบริการวิชาการของเรา
อืม อ๋อ
นะเป็นพี่น้องกลุ่ม
จากบึงเนียมนี่แหละ
จากตำบลบึงเนียมนี่แหละนะฮะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
นะครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลบึงเนียมนะฮะทางคุณนิพนธ์สมพงษ์นะณโอกาสนี้นะที่ให้
ครับ ครับ ครับ
ความอนุเคราะห์ในส่วนของทีมงานมา อำนวยความสะดวกให้กับทีมวิทยากร
ครับ
แล้วก็ ทีมของทาง พี่แตงโม
ครับ
คุณประภาพรขันชัยแล้วก็ทางอาจารย์เอกอาจารย์ชนะชัยฤทธิ์ทรงเมืองแล้วก็ทางพี่เป้ทางอาจารย์เป้นะฮะ
ครับ ที่สมเมือง ครับ ครับ
สวรักษ์ราชัมเนาะที่เป็นทีมงานของ
ราชันนะครับ
สำนักบริการวิชาการเรานะผมก็มีพี่แชมป์ไปช่วย
เดี๋ยว ใช่ พูดถึงพื้นที่บึงเนียมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปอดของเมืองขอนแก่นได้อีกที่หนึ่งนะครับอาจารย์เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ ใช่ไหมฮะ
มีท่าน้ำที่วัดท่าสองคอน
ท่าสองคอนใช่ไหม
ใช่ครับหลายๆท่านในขอนแก่นรู้จักเพราะว่าถ้าวัดตรงนี้หลายๆคนก็ไปให้อาหารปลา
โอเคฮะ
นะฮะให้อาหารปลาแล้วก็เป็นที่ที่สถานที่เขาลอยอัฐิลอยอังคาร
ครับ โอเคลอยอังคารนะ
ของ นะฮะ
คือห้ามเป็นพุธเป็นศุกร์ใช่ไหม
ห้ามเป็นผู้บริหารสุข <laughs> นะครับ
เป็นลอยอังคารอังคารหมายถึงกระดูกนะฮะ
ใช่ใช่ครับตรงนั้นเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็
โอเคฮะ
อีกโซนหนึ่งของฝั่งบึงเนียมที่มันเป็นรอยต่อระหว่างพลับอะครับ
ครับครับ
ตรงนั้นก็จะมีท่าเรืออีกที่หนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนไป ตกปลาก็มีครับไปลงเรือล่องแพก็มีครับตรงนั้น
ใช่ไหมฮะ อ๋อครับไม่เคยไปเลยนะอาจารย์ดีฮะส่วนนั้น
นะ นะ ตรงนั้นผมไปตีแตกมาหมดแล้วครับ
ใช่ไหมฮะกระจุยกระจายแล้วใช่ไหมฮะครับผมครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น
<laughs> นะครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
นะครับ
ดีดีฮะ
ก็มีหลายๆที่นอกจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับครับถ้างั้นอาจารย์ดีอาจจะต้องคิดแทร็ก
นะครับ นะฮะ
ท่องเที่ยว
ถูกครับ
ในตัวอำเภอเมืองขอนแก่นก็ได้
ใช่ครับ
นะครับสำหรับ
เลาะริมน้ำพองไปเพราะใช่ที่บึงเนียมเนี่ยเราล่องเขาจะล่องเรือจากตรงบึงเนียมแล้วก็ไปโผล่ตรงศิลาตรงที่เป็นบ้านพี่ดาบที่เราเคยไปจัดกิจกรรมนะครับอาจารย์ครับ
โอเค อ๋อ
ตรงนั้นใช่เชื่อมกันตรงนั้นครับ
โอเค ก็คือย้อนขึ้นไปใช่ไหมสวน
ใช่
ขึ้นไปใช่ไหมอ๋อก็ต้องมีเรือลากสิอาจารย์เดีย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมีเรือครับ
อ๋อต้องมีเรือลากแพขึ้นไป
ใช่ตรงเนี้ยเป็นหลุดท่องเที่ยวที่โอเคพอสมควรครับอาจารย์ครับ
อ๋อ โอเคฮะโอเคฮะก็น่าสนใจเนาะว่าในส่วนของ อาจารย์เดียอาจจะเขียนโปรเจกต์นี้ไปขอเงินจากออมสินยุวพัฒน์นะฮะ
น่าสนใจครับอาจารย์ครับ
กระตุ้นในส่วนของพื้นในแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ครับเชื่อมระหว่างศิลากับบึงเนียม
ของ นะครับ
นะครับ
ศิลาก็เพิ่งจัดงานพุทธมณฑลอีสานไป
ถูกครับ
เดี๋ยววันหลังเราเอาเรื่องนี้มาคุยเนาะ
ได้
นะฮะ
ครับ
เราจะสัญจรไปพบกับท่านไพรัตน์
ท่านนายก
ท่านนายก
ได้ครับ
เทศบาล
วินายกท่านนี้ท่านก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ท่านไลฟ์สดประจำคือท่านไปออกกิจกรรมที่ไหนเนี่ย
ครับครับ
ประชาสัมพันธ์ท่านพี่พิภาพรนะประชาสัมพันธ์แกสนิทกับผมพี่แกก็จะไลฟ์สดภารกิจของนายกนี่ตลอด
ใช่ ใช่ไหมฮะ ไม่แน่นะเดี๋ยวยังไงเราอาจจะไปพบกับเครือข่ายคือทางสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลเมืองศิลาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการเนาะ
ครับ
โดยเราได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกเนาะ
ครับ
มาทำโครงการ2ปีติดต่อกันแล้ว
ครับ
นะซึ่งทางท่านนายกเทศมนตรีเนาะ
ครับ
คุณไพรัตน์
ไพรัตน์ทวี
ทวีวันเนาะก็ให้ความอนุเคราะห์นะให้ทีมงานของท่านนี่มาอำนวยความสะดวกจัดสถานที่อารมณ์ต่างๆก็ถือว่าก็เป็นแนวร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆ
วาน ครับ แล้ว ครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเทศบาลบึงเนียงกับเทศบาลศิลาโรงเรียนผู้สูงอายุเขาเป็นเครือข่ายกันด้วยครับอาจารย์ใช่
อ๋อครับครับ
สองโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งสองแห่งเนี้ยแข็งแรงมาก
ไม่ตีกันใช่ไหม
ไม่ตีกันครับไม่หากินทับลายกันครับ
โอเคครับอันนี้เราพูดเล่นๆนะว่า
นะครับนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรม เพื่อสังคมผู้สูงวัยที่ทางสำนักบริการวิชาการได้สร้างสรรค์ได้เจเนเรตขึ้นนะครับและก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายหลายๆกิจกรรมที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบแต่คราวนี้ครับไปพักฟังหลักสูตรดีๆจากทางรายการของทางสำนักแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่3ครับ
ครับ ครับ ครับ
OAS มีศักยภาพร่วมสร้างอนาคตใหม่นำทางสู่ความสำเร็จ การจัดการศึกษาตลอดชีวิต